เพิ่งจะเริ่มเข้าเดือนพฤศจิกายนมาเป็น ไม่กี่วันนี้เองนะฮะแต่ว่าก็มีข่าวเรื่องการพาเหรดรักร้าวของดาราเนี่ยเกิดขึ้นมากมายนะครับหลายคู่เลยทีเดียวนะฮะวันนี้มีใครที่รักร้าวบ้างเอาละครับเชิญขยายพร้อมๆกันเลย
ปิดฉากลงอีกคู่แล้วสำหรับชีวิตรักของนักแสดงสาวเออัญชลีกับสามีนักโฆษณามดฉัตรชัย ที่เพิ่งแต่งงานกันได้เพียง1 ปี 7 เดือนเท่านั้น จากปัญหาสะสมที่ทะเลาะกันและไม่เข้าใจกันมาตลอด โดยไม่มีเรื่องของมือที่สามเข้ามาแทรกกลางแต่อย่างใด และเอพร้อมลูกสาวน้องเอวี่กำลังเตรียมย้ายออกจากบ้านฝ่ายชายในสัปดาห์นี้ และจะหย่ากันในเร็ววันนี้ ซึ่งปัญหาที่หนักอกคือ ต้องอธิบายกับลูกสาววัย4 ขวบว่าพ่อเลี้ยงหายไปไหน เธอเองจะขอมุ่งทำแต่งาน และเลี้ยงลูกสาวเพียงลำพัง พักนี้ดูเหมือนว่าวงการบันเทิงเต็มไปด้วยข่าวเตียงหักกันหลายคู่ทีเดียว True Insider ขอพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูว่าช่วงสัปดาห์นี้มีข่าวใครกันบ้างคะเริ่มจากคู่ของพีคเต๋อที่เต๋อฉันทวิชช์เป็นคนออกมาประกาศปิดฉากชีวิตรักกับแฟนสาวพีคภัทรศยา นางเอกดังที่คบหาดูใจกันมานาน 7 ปี โดยพระเอกหนุ่มให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาว่ายังรักอยู่ แต่ปัญหาสะสมทำให้ต้องถอยห่างกัน หากดึงดันเดินหน้าต่อต้องทะเลาะกันเปล่าๆย้ำหากย้อนเวลากลับไปได้ ก็ยังจะจีบสาวพีคเป็นแฟนอยู่ ส่วน plan ขอแต่งงานกลางปีหน้าต้องพับไว้ก่อนทำเอาบรรดาแฟนคลับต้องช็อกไปตามๆกัน ไม่กี่วันต่อมา สาวพีคก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงความจริงทางน้ำตาว่า
คือจริงๆแล้วอย่างที่พี่เต๋อพูดเลยนะคะ เป็นปัญหาที่สะสมมานานแล้วจริงๆ ซึ่ง เราสองคนพยายามแก้ไขกันแล้ว แต่ว่าสุดท้ายแล้ว พีก็ตัดสินใจว่า ควรหยุดตรงนี้ดีกว่า
แถมฝ่ายชายยังออกมาป้องอดีตแฟนสาว ถึงข่าวมือที่ 3 ว่าพีคควงกับทายาทตึกใบหยกนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด มาถึงคู่ที่ทำเอาแฟนคลับช็อกอีกคู่ ก็คือคู่ของซุปตาอั้มพัชราภาและแอมพิธาน ที่ลือกันว่าเลิกกันอีกแล้ว เพราะฝ่ายชายทนความเอาแต่ใจของสาวอ้ำไม่ไหว ซึ่งพอเช็คไปทางคนใกล้ชิดของนางเอกสาว ก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง แถมยังแว่วมาอีกว่าทั้งคู่ควงกันไปหาฤกษ์เพื่อแต่งงานในปีหน้าแล้วด้วย
ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าข่าวลือที่ว่านั้นเป็นข่าวลือหรือว่าข่าวจริงกันแน่นะครับเอาละครับเดี๋ยวแวะพักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะกลับมาเอาใจชาวเกาหลีกันสักหน่อยหมายถึงว่าสาวกชาวเกาหลีเนี่ยนะครับสักครู่เดียวกับ True Insider ครับ